สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ป่นปลาค่อใหญ่พี่น้อง ขั่วพริกกระเทียมใส่พี่น้องจ้าหอมๆจ้ะ ป่นขุ่นๆพี่น้องจ้า ผักเฮาก็มีผักชีจ้าพี่น้อง พริกหวานจ้า หัวหอมแขกพี่น้องจ้า ด้านหลัง มะระขี้นกจ้ะ ผักลวกพี่น้องจ้า ผักช่อยลวกจ้ะ ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงคือเก่าพี่น้อง มาจ้ากินข้าวเที่ยงกับสาวอีสานพี่น้องจ้า ป่นปลาค่อใหญ่พี่น้องจ้ามาค่ะ อือ ลุยเลยพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายยายห่างหิวค่ะ คำใหญ่ๆพี่น้องจ้า อืม แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ป่นถ้วยใหญ่ๆพี่น้องจ้ามาเลยจ้า อืม มาละคุยเอาเลยพี่น้องจ้า อืม แซ่บพี่น้องจ้า เมนูเจริญอาหารอีกแล้วพี่น้องจ้ามื้อเนี่ย ผักชีลาวงามงามพี่น้อง โอ้ยแซ่บพี่น้องจ๋า มะระขมๆกับป่น ถือกันคักพี่น้อง ป่นนัวน้ำปลาร้าพี่น้อง ส้มต้มใส่น้ำปลาร้าซื่อๆก็แซ่บแล้วพี่น้องจ้ะ บ่ต้องใส่หยังหลายแนว นัวค่ะ ต้นผักชีอ่อนซ้อน ตุ้มเอาพี่น้องจ้ะ แซ่บพี่น้อง กินหัวหอมแดงมีประโยชน์ได้พี่น้องจ้ะอยู่เมืองนอก บ่เป็นไข้เป็นหวัดพี่น้อง จมูกโล่งจ้ะ อากาศหนาวๆกินหัวหอมแดง แก้ได้จ้ะ กินบ่หมดกะเข้าตู้เย็นพี่น้องจ้ะเลิกงานมากินคือเก่า เลิกงานมาสี่ห้าทุ่มพี่น้อง กินข้าว ห้าหกทุ่มอาบน้ำพี่น้อง เลิกปานใดก็กินคือเก่าพี่น้องจ้ะเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะจ้ะ อืม ตุ้ยพี่น้องจ้ะแซ่บ อิ่มพี่น้องจ้ากินได้ซ้ำอิ่มนะจ้ะ เอาละจ้าพี่น้องจ้า อิ่มละก็ลาพี่ลาน้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า